<coughs> โอเค สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Nozomi นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม One Piece ละกันนะครับผมก็ห่างหายกันมายาวนานนะครับสำหรับการทำช่อง YouTube นะครับครึ่งปีกว่าเลยนะครับผมก็เอ่อช่วงนี้ธุระเยอะจริงๆนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ก็พอจะว่างอยู่นะครับ ก็ ก็ได้นะครับทำคลิปลงสักหน่อยละกันนะครับผมเดี๋ยวมีแบบน้องๆคิดถึงพี่นะ ก็จริงๆติดธุระนะครับผมก็ไม่มีไม่ปกติก็ไม่ค่อยจะมีเวลาอยู่แล้วนะครับผม เป็นคนงานเยอะงานแน่นไง งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นอะไรกันนะผมเล่นลูฟี่แล้วกันนะไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะครับก็คือก็คงต้องเล่นลูฟี่นะครับผม คือลูฟี่ตอนนี้ของผมนะอัปเดตก็คือเลเวลร้อยแล้วนะครับผมคือ เลเวลหนึ่งร้อยนะครับจากคลิปล่าสุดนี่ที่ผมแอบไปกลับไปดูมาก็เวลแปดสิบเองนะครับแล้วก็เซตเหรียญอะไรก็ก็ไม่รู้นะครับผม แต่ตอนนี้มาเลเวลร้อยนะครับพร้อมกับเซตเหรียญเอ่อไคโดนะครับเป็นเหรียญเหรียญเซตโล่ที่ดีนะครับ อ่านี่เลยนะครับคือเซตเหรียญสามไคโดนะครับแล้วก็เป็นไคโดอีเวนต์นะครับผม <coughs> ก็คือเหรียญไคโดเนี่ยอันแรกก็คือเป็นไคโดสี่ดาวเป็นเหรียญที่ดีสำหรับสายโล่นะครับผมก็คือ ย่น skill หนึ่งนะครับผมเมื่อโดนเมื่อโดนโจมตีเนาะก็ ย่น skill หนึ่งสายโล่ต้องโดน damage เยอะอยู่แล้วนะครับผม อืม ย่น skill หนึ่งนะครับเมื่อ เค โอ ศัตรูได้นะครับผม แล้วก็ย่น เมื่อชิงสมบัติ เหรอวะ มันจะเป็นด้วยเหรอแต่ก็ก็เห็นเขาเล่นเซตนี้กันนะเห็นเขาเล่นเซตนี้กันนะหรือไม่ก็ เขาเล่นเซตอื่นเหรอวะ รู้สึกว่าเห็นเขาเขาเล่นกับเซตนี้นะ อืมอยู่ไหนวะ โอ้เจอแล้วครับผมไหนดูซิ อืมสร้าง damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าอยู่ในทีมสมบัติตัวเองนะครับผม ก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะครับก็แค่สร้าง damage นะครับผมว่าเหรียญเซตนี้แหละคือเหรียญเซตที่เหมาะกับสายโล่นะครับผมก็เขาพูดกันอย่างเงี้ยเนาะเราก็เราก็ว่าไปตามนั้นนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมเลยดีกว่านะครับกดคู่แชงนะเป็นปาร์ตี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับผม โอเคอยู่ในหน้าโหลดเกมนะครับผมก็ มาลุย rank กันดีกว่าสำหรับมังกี้ดีลูฟี่ gear fifth นะครับผมเกียร์ห้านะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ลงมานาน นะครับตอนนี้ไม่รู้ฝีมือยังเขงอยู่หรือเปล่านะครับ stage ซันนี่นะครับเป็นเรือของเราเองนะครับผม ช่วงสมัยนี้ก็จะมีโรเจอร์ตัวใหม่นะครับแต่ว่าในเกมนี้ไม่มีโรเจอร์ตัวใหม่ว่ะ น่าจะสนุกนะครับน่าจะสนุกมากเลยครับผม อืมมีโรเจอร์มีหนวดขาวมีเลลี่อะไรอย่างเงี้ยมี อี เอ็กซ์ เข้ามาเพิ่มนะครับผม อืมหนวดขาวตอนเข้ามาตอนแรกอะหืมเหนื่อยจัดนะครับเอาธงจากแม่งยากชิบหายนะครับ แต่ตอนเนี้ยนะครับผมก็เขาเรียกว่าไงอ่ะอืมมีโรเจอร์เข้ามานะครับผมทำให้การดึงธงเนี่ยโอ้โหหนวดขาวสู้ไม่ได้เลยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปธงนู้นดีกว่านะครับ ยืนตรงกลางยืนตรงกลาง โทเกนโทสกะ และกูมีดึงธงเหนียว เอา โอเดน โอเคเราได้ยืนคุมธงครับก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ หนวดขาวเป็นปุ๋ย เฮ้ย มาช่วยไงอุตะ เออไอ้เหี้ย <laughs> อะไรล่ะครับ เอ๊ะอีกตัวหนึ่งไปไหนวะ ไม่ knockback น้องไม่ knockback อีเต๋ โอเด้นอีกแล้วว่ะ โอเด้นนิโตริว โทเกนชิราโทคิ อิกุโซยาโรโดโมนะฮะ skill หนึ่งรัวๆนะครับผม skill หนึ่งรัวๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โทเกนโทสกะ ไอ้แค่มันหลายตัวจังวะ บูเบอร์สโต โอเคครับนิกะยืนโคตรโหด อุ้ยโอ้โห ไปเก็บ stack ได้เลยเพื่อนเจอกัน แล้วกูกดแชง แล้วแชงสมัยนี้มาสู้ใครได้บ้าง ไอเทมมีแล้วใน เรียบร้อยก็ไม่ต้องถึงมือนะ อืมยืนหล่อๆครับแชง ก็ไม่เท่าไหร่นะ อันนี้คือเกมที่ไม่เจอโรเจอร์นะ เอ็ม วี พี ก็ยืนแบบยังเข็งนะครับผม อันนี้เกมที่ไม่เจอโรเจอร์นะ ถ้าเจอโรเจอร์ก็ก็จะเป็นเกมอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นการดึงธงแบบยับยับนะครับผม ไม่มีการรีวิวโรเจอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าผมเกลือนะครับ เกือบพันห้าร้อยเพชรนะครับ แม่งไม่ได้เลยเลยนะครับ เออ สเตทซันนี่ ดูสิ โอ้ มาแล้วครับ โรเจอร์ทีมนู้นนะครับ หนึ่งตัวนะครับผม ไอ้ควีนย้ายฝั่งนะครับ ไอเอสยามาโตะก็ได้ย้ายฝั่งนะครับผม เรารีบกดนะครับ เราก็จะเจอคนเดิมๆจากเกมที่แล้วบ้างนะครับ แรงเอสนะครับ แรงเอสนี่เอสแค่แบบสองร้อยแต้มนะครับ เพิ่งจะขึ้นมาเนาะ แล้วทีมเรามีแฟรงกี้ไง สุดตึง แล้วมีแชงฟ้าด้วยไง โคตรโหดเลยว่ะ อืมเฮ้ยโรเจอร์แค่สี่ดาวนะครับ แล้วก็นามิเหรียญอะไรวะน่ะ นามิไม่ใช่เหรียญเอ่อแครอทเผ่ามิงนะครับ ที่เป็นรี skill เมื่อช็อตนะครับ คือเล่นยากนะครับ เรา สู้กับโรเจอร์ เราสู้ธงริมของบ้านเราแล้วกันครับธงบ้าน เห็นไหมว่าเกมเมื่อกี้นะครับ รี skill หนึ่งรัวๆนะครับ skill หนึ่งเราเป็น skill แบบอมตะนะครับ แฟรงกี้ <laughs> อีโง่ อืมช็อตกันหมดสองตัวสามตัว อะไรวะน่ะโรเจอร์ ทุบแฟรงกี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสาม เอา อะไร แล้ววิชาที่กูร่ำเรียนมาล่ะ ไม่ตายครับ เพื่อน ตายซะโรเจอร์ไอ้ควาย เป็นแค่โรเจอร์สี่ดาวนะครับ อย่าห้าวขอร้อง ว้าเป็นแค่ควีนนะครับ เสือกอยากจะมาวิ่งดึงธง แต่ควีนคิงควีนแล้วเนี่ยมันสู้เราได้นะครับ อือหือแล้วไม่มีคนกันธงเลยวะ เอ้า ดึงนี่ โอ้ยอะไรวะมันชอบมีคนมานัวกันเนาะไม่ชอบเลยวะ แล้วทำไมมันไม่เล็งเมาโก้อะ โอ้โห รีเลือดก่อนไม่ไหวแล้ว ปัด โอ้โหเชิงมันเยอะ เฮ้ยเอาไม่โดนได้ไง โอ้โหได้เลยเพื่อน โดน ไม่เข้านะครับกูเขงไง ห่ำต้มตายไอ้ควาย เงาไปหนึ่งหัวใจ นะครับ โดนห้าศูนย์มานะครับคิงแรงมาก เอาไปเลยครับหนึ่งไลค์นาย คิมซงจ็อกนะครับ <laughs> ชื่ออะไรวะ ชื่อมันโคตรเกาหลี โอเคเข้ามานี้นะครับอืมก็ได้ที่สองนะครับก็คะแนนก็โอ้โหคิง คิงเล่นบิ๊กมัมโอ้โห rank S บวกด้วยสัตว์ rank S มึงอายมั้งไหมไอ้สัตว์ฮะแฟรงกี้ เย็ดเคเริ่มมาก็แย่งกูดึงธง เหลือจะเชื่อเลยว่า rank S นะครับ rank สูงสุดของเกมนะครับ อืมเป็นแค่โรเจอร์สี่ดาวนะครับไม่เท่าไหร่เนาะ มี trick ในการแบบกระทืบโรเจอร์อยู่นะครับผมแต่ว่าแบบอืมก็ไม่เป็นไร ตืดตืดตืดนี่แหละ stage โอนิงาชิมะนี่แหละคือการจบแบบสวยงาม ทีมนู้นมีโรเจอร์เก่านะครับส่วนทีมเรานี่คือแบบอื เอาไปเดรอกับบลูคร่างเก่านะครับผมมีเรลี่กับคิง โอ้โหทีมนู้นนี่คิงไคโดนี่จัดเต็มนะครับร้อยอสูร เฮ้ย กูท่อ อ่ะเฮ้เฮ้เฮ้โอ้โหดูดิ อือหือเลลี่เหรียญลูซี่ไงตึงๆกับทีมนู้นโอ้โหแชงโรเจอร์คิดรอ นะครับมิกะทีมนู้นคอมคือแบบเอาจัดจัด อ่ะโอเค เฮ้ยชุบแกมมาไนฟ์ โอ้ แฉงซือ แฉงคือซือ ขอทงคืน โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเลือกใช้ skill ได้แบบสวยจัดเลยว่ะ โอ้โหไม่ทัน คามูซารี คามูซารี รอแป๊บโอ้ยมึงอย่าลุมดิ กูตาย ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย อือหืออะไรยามาโตะเอ้ยแล้วตายสี่เลยเหรอ อือหือกูเหนื่อยกับทีมว่ะ แพ็ค โอ้โหอะไรเนี่ยถามก่อนคืออะไร ไอเทมมีนั้นแล้วไง ดึงเลลี่ดึง โอ้โหเสือกอีกเอ้ยลี่แม่ง โดน อืม เฮียเยโลโอ้โห โดนบาจลัง ขอร้องเถอะวะ แตก โอ้โหคิง เฮ้ยเอาชนะ เอา ชนะ ก็ไม่เท่าไหร่วะไอ้น้อง ก็คนที่มันแบกก็ต้องเป็นกูอยู่แล้วก็แค่นั้นกูไม่กดไลค์ไอ้พวกกาก ก็เห็นอยู่ว่ากูแบกขนาดนี้นะครับผมคือทีมนู้นคือ line up โหดมากครับคุณดู นะครับ อี เอ็กซ์ ทุกตัวนะครับผมยามาโตะไฮบริดนะครับ คิดรอสองตัวนะครับคิงไคโดนะครับนิกะแชงโรเจอร์แล้วดูทีมกูมึงดูทีมกู อะไร รอ บุ๊กเดโรซ่านะครับ อะไร เลลี่ คิง ประโยชน์คือ หืมกูเลยจะเชื่อ ส่วนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็จะได้รู้กันเลยว่าเออลูฟี่นิกะเนี่ยมันก็ยังโหดนะครับ แต่แบบไม่เจอแบบโรเจอร์ตัวใหม่เลยนะครับผม โรเจอร์ตัวใหม่นี่มันโหดจริงนะทำให้เล่นใหม่ดึงธงโหดนะครับ แต่ที่เหลือก็คือเฉยๆนะครับผมเฉยๆเนาะ ก็โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกม One Piece นะครับ Bounty Rush นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า part หน้าแล้วกันเนาะสำหรับ ตัวละครอื่นๆนะครับผมวันนี้ก็เล่นเป็นนิกะคู่แชงนะครับได้ดูแชงไปปลายๆด้วยนะเป็นวันเกิดแชงเนาะ โอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะครับผม Illusion must go on.